ดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเมล็ดพุทราป่านะครับ ที่เรากระเทาะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเทาะเปลือกทำไมยังมีเปลือกนะครับ เพื่อนอาจจะให้เพื่อนดูนะครับ อันนี้เมล็ดหลุดละ นี่นะครับ เนื่องจากหนีบมาปั๊บนี่นะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมเพื่อน จะมีเสี้ยวเมล็ดขึ้นมาอย่างนี้ แต่ถ้าเราหนีบอีกนะครับ <laughs> เมล็ดสองอันนี้ก็จะแตกนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจุกดำๆด้านบนนี่เห็นไหมครับ นี่ตรงเนี้ย แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเกิดรากได้ดังนั้น เราจึงเลือกนะครับ เอาอย่างนี้ไว้ทั้งเมล็ดเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็เอามาหยอดใส่ดินอย่างนี้นะครับ ดินทรายนี่แหละครับเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆครับ เกิดก็แยกใส่ถุง เกิดก็แยกใส่ถุงอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆเลย <laughs> เอาลองดู มีไปเรื่อย เพาะไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ได้อาทิตย์ละ5ต้น10ต้นก็เอาไปครับ ทำการเกษตรวันหยุดครับ ทำการเกษตรแบบไม่เร่งรีบเพื่อนๆ เพราะชีวิตรีบมาเยอะแล้วฮะ ช้าบ้างก็ได้เนาะ slow life บ้างก็ได้นะครับ รีบแต่เรื่องคนอื่นนะ เรื่องเราสบายๆ